สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับช่อง Data with Lee นะครับ ก็หายกันไปนานเนาะแต่วันนี้คือผมไม่ได้มารีวิวอะไรเกี่ยวกับ Data นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีเนาะคืองานผมค่อนข้างยุ่งนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันก็มีไปสอน AI นะครับ หรืออาจจะเป็นพวก Prompt Engineer ต่างๆเนาะแต่วันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะเพราะว่าเห็นมีหลายคนนะครับเป็นรุ่นน้องนี่แหละทักมาถามผมนะว่าเห็นพี่ลีชอบใส่รองเท้า New Balance นะครับว่าทำไมแบบเอ๊ะทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับและทำไมชอบใส่จังเลย แล้วก็จะเป็นคู่ซ้ำๆนะครับเป็นรุ่นเดิมๆแต่เปลี่ยนสีเนาะวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวรุ่นหนึ่งแล้วกันที่ผมเพิ่งได้มานะครับจากช็อป JD เนาะซึ่งณวันที่รีวิวนะครับเป็นช่วงปลายปีนะครับ 2020 24เนาะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารุ่นนี้มันจะยังขายอยู่ไหมนะครับเพราะว่ามันก็เป็นรุ่นที่ไป collab นะครับเป็นรุ่นพิเศษแล้วกันนะครับแต่ว่ามาวันนี้ที่ผมกำลังจะบอกก็คือNew Balance รุ่นไหนนะครับที่ผมสามารถใส่ได้ทุกวันนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบสะสมรองเท้านะครับซึ่งรองเท้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น New Balance นะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมสะสมเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เอาง่ายๆคือสามารถใส่ได้ทุกวันนะครับเพราะด้วยเหตุผลที่ว่ามันสามารถใส่กับชุดที่เป็นพวกเสื้อเชิ้ตได้นะครับหรือเสื้อยืดนะครับพวกกางเกงต่างๆเราสามารถ match กับเขาได้ค่อนข้างง่ายนะครับรวมไปถึงการดูแลรักษาของตัวรองเท้าเองนะครับก็ดูแลง่ายเช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะต้องบอกก่อนว่าง่ายในที่นี้อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนพวกConverse นะครับหรือแบบรองเท้าที่สามารถแบบเอาไปตากแดดแล้วก็เช็ดถูง่ายๆนะครับก็ต้องยอมรับว่า New Balance รุ่นนี้มันด้วยความว่ามันมีส่วนผสมของหนังกลับเนาะซึ่งเราก็ต้องดูแลเขาในแบบนิดนึงนะครับพิถีพิถันนิดนึงนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลยอันนี้ผมก็เพิ่งได้รับมาเหมือนกันเนาะคือขนส่งเขาเพิ่งส่งมานะครับก็จะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวมาดูกันโอเคมาก็ปุ๊บเปิดกล่องมานะครับก็จริงๆผมว่าเห็นละเห็นป้ายปะนี่ไม่แน่ใจว่ากล้องมันเห็นหรือเปล่านะครับก็รุ่นนี้นะครับเป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่นพิเศษแล้วกันเนาะมาแล้วอันนี้สีดำเนาะก็บอกเลยนะครับว่าเป็นรุ่นNew Balance 2002R นะครับก็ 2002R ตัวนี้จะเป็นCaldera นะครับเป็นรุ่นไป collab เนาะจริงๆต้องบอกก่อน New Balance นะครับเคยมีทำ 1906R เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่เขาไป collab กับตัว Caldera นะครับซึ่งเนาะ Cordura นี่ไม่แน่ใจผมอ่านถูกอ่านผิดป่ะนะซึ่งไอ้รุ่นนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดลองจับตัว texture ครับตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนผ้าเป็นไนล่อนเนาะอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าแบรนด์ตัว Cordura ตัวเนี้ยคือเขาขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานนะครับ อย่างกระเป๋าของผมเนี่ย Adidas อย่างเงี้ย ก็ไป collab กับตัว Cordura เหมือนกันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีความพิเศษคือถ้าจากการสังเกตนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำดำหมดเลยนะครับ เขาจะชื่อว่า Phantom Black เนาะ ก็คือเป็นรุ่นที่เอาจริงๆเนาะคือหลายคนนะครับจะว้าวมากสำหรับคนที่เล่น New Balance เนาะก็คือเมื่อไหร่ที่มี New Balance 2002R นะครับที่เป็นสีดำนะครับอาจจะไม่ใช่ดำสนิทแบบนี้นะ อาจจะเป็น ดำแบบดำแล้วก็ตัวฟอนต์ N ตัวเนี้ยครับตัดขาวเนาะของจะขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับพอมีความพิเศษพอๆกับรุ่นที่เป็นพวกตระกูล Grey Day นะครับแต่รุ่นนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ถ้าเกิดคุณกำลังหารองเท้าที่ 1 ดูแลไม่ยากนะครับ แล้ว 2 คือ เอาง่ายๆ คือเน้นทนนะครับ ผมบอกเลยรุ่นนี้คือสุด เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวผมเอาหน้าอกมาใกล้ๆก่อน เนี่ยมันจะเป็นเหมือนผ้าไนล่อนนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็ยังคงความ หรูหราอยู่ยังเป็นหนังกลับอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ รุ่นนี้จะมีความพิเศษคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นCarrera เนาะ Endurance Fabrics นะครับ แล้วก็นี้ก็เป็น 2002R นะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นไซส์ 10.5 นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะปึ๊บปึ๊บนี่ ครับ เป็น 10.5 เนาะ ไซส์นี้ก็ค่อนข้างแอบหายากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจหมดหรือยังนะครับ ตัวพื้นข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเหมือน เรียกง่ายก็คือถ้าเกิดใครที่ใส่ 2002R อยู่แล้วนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ น่าสนใจนะครับ ก็สำหรับใครที่ถ้าเกิดตอนนี้นะครับเห็นคลิปวิดีโอนี้เนาะก็และถ้าชอบนะครับสีดำแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน เพราะว่ารองเท้าที่เป็นการไป collab กับ Cordura ครับ ตรงนี้การระบายอากาศของเขาอ่ะอาจจะสู้พวกรุ่นธรรมดาไม่ได้ใส่แล้วมันอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใช้ทนเนาะ ทีนี้หลายคนก็ถามว่าแล้วมันต่างจากตัว 2002R ยังไงถูกไหมครับ มันต่างยังไงเนาะนอกเหนือจากสีหรือแบบNew Balance จริงก็มีหลายสีที่เป็นสีดำแล้วก็อาจเผลอๆอาจจะสวยกว่ารุ่นนี้เนาะ หลักๆเลยคือเขาต่างที่วัสดุ เดี๋ยวผมมีรุ่นเปรียบเทียบ รุ่นเปรียบเทียบตัวนี้จะเป็นตัว 2002R ไอตัวนี้จะเป็นตัว Grey Day เนาะผมเรียกมันว่า Grey Day แล้วกัน อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นผ้าเนาะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นผ้าเนาะ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงไหมนะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้า แล้วก็ หลักๆนะครับ ตัววัสดุตรงนี้ก็ยังเหมือนกันอยู่นะครับ ยังเหมือนกันอยู่ ตรงนี้ก็ผมเรียกว่าปุกปุย <laughs> อันนี้อาจจะไม่ได้ค่อยดูแลเรื่องหนังเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะมีเยินๆไปบ้างนะครับ ตามกาลเวลาเนาะ นะครับ แล้วก็ข้างหลังทุกอย่างนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดเนาะแต่ทีเนี้ยความที่ต่างกันคือต่างกันตรงวัสดุนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะว่าตรงเนี้ยเขาจะต่างกันตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบขี่บิ๊กไบค์นะครับอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนชอบขี่บิ๊กไบค์เนาะขี่มอเตอร์ไซค์หรือแบบชอบสายลุยนะครับ อันเนี้ยผมว่าเหมาะเพราะว่า 1 มันดูแลไม่ยากเนาะไม่ว่าจะมีรอยหรืออะไรมาเลอะตรงเนี้ย ผมก็มั่นใจว่าเฮ้ย มันดูแลมันเช็ดง่าย มัน ทำความสะอาดง่ายกว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะที่แบบสมมุติถ้าเกิดคุณไปเดินลุยโคลนอย่างเงี้ยแน่นอนเนี่ยโคลนมันจะฝังในผ้าเนาะคุณก็ต้องแบบ มาเช็ดมาถูแบบค่อนข้างแบบนิดนึงนะครับ ค่อนข้างเอาออกยากนิดนึง แล้วด้วยความที่รุ่นนี้เขาเป็นสีเทาด้วย ถ้าเกิดสมมุติคุณไป ใส่เดินลุยน้ำนะครับ ช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยผมบอกเลยผมเคยลุยมาครั้งหนึ่งเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบออกด่างๆดำๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ภาพรวมก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับเข้าไป ซื้อนะครับใน ช็อป JD ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าไซส์เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าไซส์ 10 10 UK นะครับ 10 10.5 นะครับ แล้วก็ 11 เนี่ยไซส์ของ ไซส์ยอดนิยมเนี่ยจะยังเหลืออยู่ไหมนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ก็หลักๆก็ที่เป็นรุ่น ของในช่วงปี 2024 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ความแตกต่างระหว่างตัวที่ไป collab กับCordura นะครับ กับตัวที่เป็นตัวธรรมดาเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ